พีพีขีดกลางบิวกิ้นมอเผยโปรเจกต์ใหม่ ตัดสินใจแยกกันเล่นหนังเรื่องแรก รอจังหวะหวนร่วมงานคู่ พร้อมอัปเดตผลงานล่าสุดหลังแฟนๆเรียกร้อง วันที่ 23 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 66 ที่บาท GDH 559 สุขุมวิท 31 2 นักแสดงดัง พีพี กฤษ อำนวยเดชกร และบิวกิ้นมอ พุทธิพงศ์ อัศรนากุล ให้สัมภาษณ์ในงาน GDH เปิดบ้านพร้อมเสิร์ฟโปรเจกต์ใหม่ ไปให้ถึงใจเธอ ถึงการตัดสินใจรับภาพยนตร์เรื่องแรกของแต่ละคน พร้อมอัปเดตผลงานการแสดงคู่กันหลังแฟนๆเรียกร้องตัดสินใจรับภาพยนตร์เรื่องแรก พีพีขีดกลางดีใจและถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราได้ทำงานใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำ อย่างพี่กับกินอก็น่าจะมีแค่งานแสดงที่เราทำด้วยกันล่าสุดคือแปลรักฉันด้วยใจเธอ ภาค2แล้วรอบนี้ก็มาเป็นภาพยนตร์ แต่ว่าไม่ได้เล่นด้วยกัน บิวกิ้นอขีดกลางดีใจครับ เพราะว่าผมกับพีพีเราก็ห่างจากการแสดงมาสักพักหนึ่ง หมายถึงที่เป็นงานแสดงจริงๆ ซึ่งการทำงานในรูปแบบของการเล่นหนังมันก็จะแตกต่างจากงานที่เราเคยทำมา ความรู้สึกของคนดูมันก็อาจจะแตกต่างไป เอกการผมเองก็จะได้ทำงานกับผู้กำกับที่ผมไม่เคยทำงานด้วย เคยแต่เดินสวนกันไปมาตลอด เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นและมีหลายอย่างที่ท้าทาย เชื่อว่าตอนนี้ทั้งตัวผมเองและพีพีเราก็มีไฟ เหมือนอะไรบางอย่างในใจเราโดนปอลุกขึ้นมา กดดันไหม พีพีขีดกลางกดดันนะครับ จริงๆมันเป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยทำหนังกับซีรีส์มันก็เล่าเรื่องต่างกัน ถือว่าทำงานค่อนข้างหนัก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ต้องเริ่มถ่ายทำแล้ว สำหรับพี่บอสผู้กำกับติดต่อมาส่วนตัว แล้วก็เรียกเคมาคุยกับทาง GDH ด้วย จริงๆเราไว้ใจเขาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเขาเชื่อใจในตัวเรามาก แล้วหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกของเขา ถ้าเขาจะเลือกใครสักคนเขาอยากให้พีมาเล่น ซึ่งเราก็เต็มที่อยู่แล้วเพราะเราสองคนก็สนิทกันมากๆเราเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกัน เราอยู่กันมาจนเรารู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากๆแล้ว อย่างโปรเจกต์หนังของพีพีเองมีภาพปล่อยออกมาคู่กับอิงฟ้าทำเอาฮือฮามาก พีพีขีดกลางจริงๆมีโอกาสได้เจอพี่อิงฟ้ามาหลายรอบแล้วเพราะว่าหนังของเราก็ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วด้วย เจอกันพี่เขาน่ารักจริงๆไม่แปลกใจเลยที่เขามีแฟนคลับและมีคนรักเขามากขนาดนี้พอเราเองได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเขาก็ดีใจมากๆถือเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่าเขามีความสามารถมากจริงๆมีเสน่ห์ของเขาที่อาจจะไม่มีใครมาแทนเขาได้จริงๆตอนที่มีภาพคู่ออกมาเห็นกระแสแรงมากก็ดีใจบางคนก็คิดว่ามันจะเป็นแนวไหนกันแน่สลัดงออังหรือเปล่า อุ้ยตาย หนูจะต้องไปเป็นมิสแกรนด์เหรอเนี่ยจะเป็นพีพีมหาชนหรือเปล่า ไม่กล้าหรอกพี่ยิ้มแต่หลายคนก็ลุ้นอยากให้พีพีบิวกิ้นมอมีโปรเจกต์ร่วมกันอีก พีพีขีดกลางบิวกิ้นอเขาอยากมีหรือเปล่า บิวกิ้นอขีดกลางคือถ้าเป็นโปรเจกต์กับพีพีไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรืออะไรผมไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้ว มันเป็นการรับโดยที่มันรู้อยู่แล้ว แฟนมีตของเขาก็ไม่เคยถามผมว่าจะขึ้นหรือเปล่า อีกทีหนึ่งก็คือส่งสิ่งที่ผมต้องทำมาเลย ซึ่งมันก็ตอนอแบบนั้นมาตลอด หมายถึงว่าการทำงานกับพีพีมันก็เป็นสิ่งที่มันแน่นอนอยู่แล้ว บิวกิ้นอขีดกลางจริงๆมันอยู่ที่จังหวะด้วยเนอะ หมายถึงว่าทุกคนก็เห็นเราทำงานคู่กันมาตลอด จังหวะนี้มันก็จะเป็นบิวกิ้นอไปใน part ของบิวกิ้นอพีเองก็มาทำใน part ของพีแต่ว่าในอนาคตถ้าเรามีโอกาสได้กลับมาทำงานร่วมกันเราก็จะทำด้วยกันแน่นอนครับ